ในวิดีโอก่อนนะครับที่ผมได้เคยพูดถึงเรื่องของกล้อง Sony FX3 เอาไว้นะครับ มันมีอยู่เรื่องหนึ่งตอนที่ผมได้ทำการเปรียบเทียบในส่วนของภาพถ่ายภาพนิ่งนะครับที่ได้จากกล้อง Sony FX3 กับกล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark สาม มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึง แล้วก็มันเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมถ้าเกิดเรามีโอกาสมีเวลามากพอเนี่ยอยากจะรีวิวเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของสีอย่างภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นภาพตอนที่ผมทำการ test เจ้ากล้อง Sony FX3 นะครับกับกล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark สาม นะครับซึ่งภาพด้านขวาก็จะเป็นกล้อง เอ เจ็ด เอส Mark สาม นะครับส่วนภาพด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นกล้องเอ่อ Sony FX3 นะครับซึ่งทั้งสองตัวเนี้ยใช้เลนส์ตัวเดียวกันนั่นก็คือ Sony ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด จี เอ็ม นั่นเองอย่างที่เพื่อนๆเห็น Metadata ที่อยู่ด้านบนนะครับภาพแรกเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็ถ่ายกันที่ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย สิ่งที่ผมอยากที่จะให้เพื่อนๆสังเกตนะครับนั่นก็คือเรื่องของสีเสื้อสีดำของผมนั่นเองถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับทั้งสองส่วนเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรโดยที่กล้อง FX3 นะครับที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยจะมีสีดำที่แลดูเป็นธรรมชาติแต่ว่ากล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark สาม เนี่ยที่อยู่ด้านขวาเนี่ย สีดำเนี่ยจะมีความมีสีติด เข้ามานิดๆหน่อยๆนะครับอย่างสีเนี้ยอย่างภาพเนี้ยสีจะออกดูค่อนข้างมีความเป็นสีน้ำเงินส่วนภาพถัดมานะครับที่ ไอ เอส โอ ที่สูงขึ้นนะครับแต่ว่าทุกอย่างเท่าเดิมนะครับ ก็ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยก็คือสีเสื้อของผมเนี่ยมันมีความดำที่น้อยลงในกล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark สาม นะครับคือมันมีสีน้ำเงินอยู่ในสีเสื้อมากขึ้นแต่ว่ากล้อง Sony FX3 เนี่ยเสื้อสีดำก็ยังคงเป็นสีดำอยู่ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่แตกต่างกันไปนะครับภาพที่สามครับที่ ไอ เอส โอ สี่หมื่น ครับจะเห็นได้ว่ามันเร่งเกณฑ์เพิ่มขึ้นมามากนะครับการที่เราเร่งเกณฑ์เพิ่มขึ้นมามากเนี่ยความผิดเพี้ยนของสีมันก็จะมีเพิ่มตามมากขึ้นไปด้วยนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยก็คือในภาพด้านซ้ายนะครับกล้อง FX3 เนี่ยสีเสื้อยังคงมีความดำเป็นธรรมชาติอยู่นะครับแต่ว่ากล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark สาม เนี่ยในภาพด้านขวาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะครับว่าสีเสื้อสีดำของผมเนี่ยมันเริ่มจะไม่ค่อยดำแบบชัดเจนมากแล้วนะครับคือมันออกเขียวไปมากๆเลยทีเดียวและภาพสุดท้ายนะครับที่ ไอ เอส โอ หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย นะครับเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่ากล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark สาม เนี่ยมันมีสีเขียวติดเข้ามาที่เสื้อเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวแต่ว่ากล้อง Sony FX3 เนี่ยสีดำของเสื้อยังคงเป็นสีดำธรรมชาติแล้วก็มีความผิดเพี้ยนของสีที่ค่อนข้างแตกต่างกันมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าในสีส่วนอื่นๆนะครับก็เรียกว่ายังพอใช้ได้ในกล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark สาม นะครับแต่ว่าก็จะมีเนื้อของ grain เนื้อของ noise นะครับที่มีความหยาบมากกว่านะครับส่วนในกล้อง Sony fx3 เนี่ยก็จะมี grain ที่ดูดีมากกว่านะครับ มีความละเอียด มีความเนียนที่มากกว่า รวมไปถึงสีที่มีความผิดเพี้ยนน้อยกว่าด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับผมค่อนข้างให้ความสนใจแล้วก็ค่อนข้างให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความผิดเพี้ยนของสีพอสมควร คือถ้าเกิดว่าเราจะเลือกใช้กล้องสักตัวหนึ่งเนี่ยในกล้องสองตัวนี้นะครับที่มันมีราคาแตกต่างกันไม่ได้มากมายอย่างเป็นนัยยะสำคัญนะครับตัวหนึ่งประมาณราคาประมาณแสนสองแสนสามอีกตัวหนึ่งก็ราคาประมาณแสนสามกว่าแสนสี่เนี่ยคือราคามันต่างกันอยู่ที่ประมาณหมื่นบาทเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เราได้มาถ้าเกิดเราเป็นคนที่ซีเรียสกับเรื่องของงานมากๆโดยเฉพาะคนที่อยากจะกำลังลังเลมองในเรื่องของกล้องสองตัวนี้อยู่นะครับว่ากล้องสองตัวนี้เราอยากจะเลือกตัวไหนดีเนี่ยผมก็เลยอยากที่จะนำข้อมูลคอนเทนต์ในส่วนของความแตกต่างในด้านภาพที่ได้จากกล้องสองตัวนี้อย่างเป็นนัยสำคัญก็อยากที่จะให้เพื่อนๆนะครับได้ลองสังเกตภาพทั้งสี่ภาพนี้ดูแล้วก็อาจจะได้คำตอบบางอย่างในใจก็ได้นะครับว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันในเรื่องของการ shifting ของสีเนี่ยความผิดเพี้ยนของสีที่มันเกิดขึ้นมากกว่าในกล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark สาม เนี่ยมันเป็นนัยยะสำคัญกับเพื่อนๆหรือเปล่าซึ่งสิ่งที่กล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark สาม เนี่ยมันได้เปรียบนั่นก็คือเรื่องของตัวกล้องเองเนี่ยมันมีระบบ ergonomic มันมีจอ อี วี เอฟ ที่ทำให้เราสามารถใช้งานกล้องได้อย่างสะดวกง่ายดายมากยิ่งขึ้นแต่ว่ากล้อง Sony fx3 เนี่ยมันก็ได้ ergonomic ในแบบของกล้อง Cinema ให้เราใช้งานเป็น body แบบ caseless แล้วก็มี Top Handle ที่ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงมีพอร์ต เอ็กซ์ แอล อาร์ ที่ทำให้เราสามารถใช้อุปกรณ์เสียงเนี่ยในระดับโปรเนี่ยได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องซื้อหาอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมเข้ามา สิ่งที่มันแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆเหล่านี้หลายๆคนอาจจะลังเลนะครับว่าเราจะเลือกกล้องตัวไหนดีแต่สำหรับผมนะครับพอมองเห็นเรื่องนี้แล้วเนี่ย ตัวผมเองนะครับก็มีคำตอบในใจและเพื่อนๆล่ะครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหนแล้วกล้องสองตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆจำเป็นต้องเลือกเพื่อนๆจะเลือกตัวไหนบอกเล่าไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับวิดีโอนี้ผมก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆสั้นๆประมาณนี้แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ